ลูกชายศรเพชรประกาศข่าวดีพ่อบังเกิดเกล้ารู้สึกตัวพรุ่งนี้ได้ถอดท่อช่วยหายใจแล้ว จากกรณีที่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 แขก ศิริโชค ได้เจ้งข่าวว่าคุณพ่อ ศรเพชร ศรสุพรรณ อาการทรุดหนัก หามด่วนเข้า ICU ยังไม่ได้สติ โดยงานนี้ลูกชายก็ได้โพสต์รูปภาพและระบุข้อความว่า ตอนนี้พ่อศรเพชรอาการทรุดหนัก หามส่งโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้ตอนนี้อยู่ห้อง ICU ยังไม่ได้สติ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงคุ้มครองพ่อด้วยนะครับ และในเวลาต่อมา แขก ศิริโชค เผยอาการล่าสุด ศรเพชร ศรสุพรรณ รอดูความเสียหายสมอง หลังหัวใจหยุดเต้น โดยงานนี้ แขก ศิริโชค ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า วันนี้คุณหมอทำให้อุณหภูมิร่างกายเย็นลง เพื่อรักษาตัวเซลล์สมองที่ทำการล้างไตไปเมื่อวานเย็นวันนี้ค่าไตเริ่มลงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ต้องประเมินว่าคนไข้ตื่นจากตัวที่ว่าหัวใจหยุดเต้นหรือเปล่า รอดูว่าสมองเสียหายมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้รอให้ตัวรักษาอุณหภูมิครบ 24 ชั่วโมง แฮชแท็ก ขอบคุณทุกๆกำลังใจ และล่าสุดลูกชายศรเพชรประกาศข่าวดีพ่อบังเกิดเกล้ารู้สึกตัวพรุ่งนี้ได้ถอดท่อช่วยหายใจแล้ว โดยลูกชายศรเพชรนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าผลบุญที่แฟนเพลงทุกคนส่งให้หมอโทรมาตอนเที่ยงว่า พ่อลืมตาแล้ว ทำตามที่หมอสั่งได้พรุ่งนี้จะถอดท่อช่วยหายใจดีใจที่สุดเลยทุกคนรอพ่ออยู่นะ แฮชแท็กขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ครอบครัวศรสุพรรณนะครับ